วันนี้เราจะมาคุยกันเอาให้หูตาสว่างเอาให้สะใจกันไปข้างหนึ่งกับข่าวใหญ่ที่ทำเอาข้างบ้านนั่งไม่ติดเก้าอี้นั่นก็คือเรื่องที่รัฐบาลไทยเราประกาศชัดแล้วครับว่าเตรียมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ โอ้โห ฟังแล้วมันชื่นใจ ฟังแล้วเหมือนได้น้ำทิพย์ชโลมใจ หลังจากที่เราอึดอัดกันมานานว่าทำไมเราต้องไปยอม ทำไมเราต้องไปคุยกับคนที่จ้องจะเอาเปรียบเราตลอดเวลา <laughs> มาครับมาดูไทม์ไลน์ความแสบสันของเรื่องนี้กัน วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข่าวรายงานมาสดๆร้อนๆจากปากของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ท่านออกมาบอกเองเลยนะครับว่าไม่กังวล ย้ำนะครับว่าไม่กังวลที่ทางข้างบ้านเขาขยับตัวไปเวทีโลกแหมพูดถึงเรื่องขยับตัวไปเวทีโลกของข้างบ้านเนี่ยขออนุญาตแซะเอ้ยวิเคราะห์หน่อยเถอะครับคืออย่างนี้ครับพี่น้องทางผู้นำข้างบ้านสมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาหอบข้าวหอบของบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาโน่นไปทำไมรู้ไหมครับไปประชุมสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการสันติภาพหรือ Board of Peace อุ้ยตายสันติภาพคำนี้สะกดเป็นด้วยเหรอครับข้างบ้านเนี่ยนะรักสันติภาพวันๆเห็นแต่จะเคลมโน่นเคลมนี่ของคนอื่นจะเอาเกาะกูดจะเอาวัฒนธรรมจะเอากางเกงมวยจะเอาชุดไทยนี่ถ้าเคลมอากาศหายใจได้คงเคลมไปแล้วมั้งครับว่าอากาศนี้เป็นมรดกโลกของข้างบ้าน <sighs> แล้วเขาไปทำไม เขาไปหาโดนัลด์ทรัมป์ครับไปจับมือไปถ่ายรูปไปโชว์ power ว่าเอ้ยข้ามีลูกพี่ใหญ่นะเว้ยข้าซี้กับอเมริกานะเว้ยโถโถโถพ่อคุณเอ๋ยเหมือนเด็กประถมโดนเพื่อนไม่คบแล้ววิ่งไปฟ้องครูใหญ่หน้าปากซอยนะครับคือจะบอกให้นะครับว่าอเมริกาเขาก็ทำธุรกิจครับเขาไม่ได้รักใครจริงหรอกเขาดูผลประโยชน์แต่ข้างบ้านเรานี่สิครับพยายามเหลือเกินพยายามจะ go inter พยายามจะอัปเกรดตัวเองให้ดูมีราคาทั้งที่ในบ้านตัวเองน่ะปัญหาหมักหมมเหม็นโฉขนาดไหนใครเขาก็รู้กันทั้งโลกทีนี้พอเขาไปอเมริกาปุ๊บสื่อมวลชนไทยเราก็ถามท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์ของเราเลยว่าท่านครับข้างบ้านเขาไปฟ้องทรัมป์แบบนี้ไทยเราจะเสียเปรียบไหมครับไทยเราไม่ได้ไปนั่งประชุมด้วยเนี่ยเราจะโดนใส่ร้ายป้ายสีไหมท่านสีหศักดิ์ตอบได้หล่อมากครับท่านผู้ชมท่านบอกว่าไม่เสียเปรียบเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวทีนั้นน่ะไทยเรามองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นในช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนผ่านรัฐบาลและที่สำคัญที่สุดความจริงก็คือความจริงครับต่อให้ข้างบ้านจะไปปั้นน้ำเป็นตัวจะไปบอกว่าดวงจันทร์เป็นของตัวเองแต่ถ้าหลักฐานมันไม่มีใครเขาจะเชื่อท่านสีหศักดิ์บอกว่าไทยเราจับตาดูอยู่ตลอดถ้ามีการบิดเบือนข้อมูลเมื่อไหร่ไทยเราพร้อมสวนกลับทันที นี่มันต้องอย่างนี้ การทูตยุคใหม่มันต้องไม่ยอมคน ไม่ใช่เอะอะก็เกรงใจครับพี่ เกรงใจครับท่าน ไม่เอาแล้วครับ กับข้างบ้านรายนี้ ความเกรงใจใช้ไม่ได้ผลครับ ใช้ได้แต่ไม้หน้าสามทางกฎหมายเท่านั้น แล้วประเด็นที่แสบที่สุดรู้ไหมครับ ข้างบ้านเขาทำอะไรอีก นอกจากไปหาอเมริกาแล้ว เขายังมีข่าวว่าส่งจดหมายน้อยไปหาประธานาธิบดีฝรั่งเศสด้วยครับ ไปทำไมครับ ไปขุดผีครับ ไปขอเอกสารประวัติศาสตร์ ไปขอแผนที่เก่าจากเจ้าอาณานิคมเดิม โอ้ยพี่น้องครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับ โลกเขาไปถึงดาวอังคารกันแล้ว ข้างบ้านยังมัวแต่ไปขุดแผนที่ร้อยปีที่แล้วมาอ้างกรรมสิทธิ์ คือจะเอาให้ได้ใช่ไหม จะหาเรื่องโกงที่ดินคนอื่นให้ได้ใช่ไหม นิสัยแบบนี้แก้ไม่หายจริงๆ คือตัวเองไม่มีปัญญาพัฒนาประเทศ ก็เลยใช้วิธีเคลมเอาดื้อๆ ง่ายดีเนาะ แต่ทางไทยเรารัฐบาลชุดนี้ หรือชุดรักษาการนี้บอกชัดเจนครับว่า หลักการคือยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ประโยคนี้หน่อยครับทำไมต้องยกเลิก หลายคนอาจจะงง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันคืออะไร อธิบายง่ายๆภาษาชาวบ้านนะครับ มันคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่เราไปเซ็นตกลงกับเขาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ว่าเราจะมาเจรจาแบ่งเค้กกันในทะเล แต่ในกระดาษแผ่นนั้นน่ะ มันดันมีเส้นเขตแดนที่ข้างบ้านเขาลากมั่วซั่ว ลากตัดผ่านเกาะกูดของเรา ลากเข้ามาในบ้านเราหน้าตาเฉย แล้วเราดันไปเซ็นรับรู้มันไอ้กระดาษแผ่นนี้แหละครับ ที่ทำให้เรากระอักกระอ่วนมาตลอด จะด่าเขาก็ไม่เต็มปาก เพราะมีลายเซ็นเราแปะอยู่ แต่วันนี้ วันนี้รัฐบาลไทยบอกว่า พอทีไม่คุยแล้วโว้ย กระดาษบ้าบออะไร ฉีกทิ้งแม่มเลย <laughs> สะใจไหมครับพี่น้อง ท่านสีหศักดิ์บอกว่าเตรียมข้อมูลไว้รอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้ว เดี๋ยวพอครม.ชุดใหม่มาปุ๊บ ชงเรื่องเข้าปั๊บ พิจารณาปุ๊บ ยกเลิกปั๊บ จบแยกย้าย และถ้าถามว่า อ้าว ถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วจะคุยกันยังไง ถ้าข้างบ้านไม่ยอมคุยด้วย จะทำยังไง ท่านรัฐมนตรีตอบแบบเหนือชั้นว่า ก็ใช้กฎหมายระหว่างประเทศสิครับ นี่แหละครับ คือทางออกของคนฉลาด เราไม่จำเป็นต้องมี เอ็ม โอ ยู ผูกมัดตัวเอง ดูอย่างไทยกับมาเลเซียสิครับ เราไม่มี เอ็ม โอ ยู แบบนี้ เราก็คุยกันรู้เรื่อง แบ่งผลประโยชน์กันได้ เพราะเราใช้กติกาโลก เราใช้ความจริงใจ แต่กับข้างบ้านที่ไม่มีความจริงใจ เอ็ม โอ ยู ก็เหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามคอไทยเอาไว้ การยกเลิกคือการปลดล็อกพันธนาการครับพี่น้อง
แล้วขำตรงไหนรู้ไหมครับ พอข่าวนี้ออกไป เชื่อไหมว่าทางฝั่งข้างบ้านคงจะเต้นเป็นเจ้าเข้า เอาเฮ้ย ไทยเล่นไม้แข็งว่า เฮ้ย ไทยไม่ยอมให้หลอกแล้วว่า ทีนี้แหละครับ จะได้รู้กันสักทีว่าไผเป็นไผ ท่านสีหศักดิ์ยังบอกอีกว่าจะไปหารือกับคุณอนุทินชาญวีรกูล ในเรื่องความมั่นคงด้วย อันนี้สำคัญ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการทูตสวยหรู แต่มันคือเรื่องหน้าบ้าน มันคือเรื่องรั้วบ้าน ถ้าเพื่อนบ้านนิสัยไม่ดี ชอบโยนขยะเข้ามา ชอบจุดไฟเผาป่าควันขโมง ซึ่งก็ทำประจำอยู่แล้ว เราต้องคุยกันแบบความมั่นคงครับ ไม่ใช่คุยกันแบบนักการทูตจิบไวน์ต้องเอาให้หนัก ต้องเอาให้เข็ด พี่น้องครับ วิเคราะห์กันลึกๆอีกนิด ทำไมข้างบ้านถึงดิ้นรนขนาดนี้ในช่วงนี้ หนึ่ง. เศรษฐกิจในบ้านเขาเน่าสนิทครับ ไม่มีใครไปลงทุน มีแต่ทุนสีเทา มีแต่เรื่องฉาวโฉ่เขาเลยต้องหาเรื่องภายนอกมาเบี่ยงเบนความสนใจประชากรตัวเอง ปลุกปั่นกระแสชาตินิยมเกลียดไทย เพื่อให้ตัวเองยังครองอำนาจได้ มุกเดิมๆ มุกตื้นๆ สอง. เขารู้ว่าไทยกำลังเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เขาคิดว่า อ๋อ ช่วงนี้ไทยกำลังวุ่นวายเรื่องเลือกตั้ง เดี๋ยวข้าจะฉวยโอกาสนี้แหละ บุกไปฟ้องโลก บุกไปยึดพื้นที่ข่าว เขาคิดว่าเราเผลอครับ แต่หารู้ไหม คนไทยไม่เคยเผลอเรื่องอธิปไตย ยิ่งเรื่องเสียดินแดนเนี่ยเราจำฝังใจ อย่าได้คิดมาแหยมเชียว การที่ไทยเราประกาศจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันคือการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดไปที่พนมเปญว่า game over แล้วไอ้น้อง สิ่งที่เคยฝันหวานว่าจะได้กินรวบก๊าซในอ่าวไทย สิ่งที่เคยฝันว่าจะได้ส่วนแบ่งมหาศาล ตื่นครับ ตื่นจากฝัน ถ้าอยากจะได้ต้องมาคุยกันด้วยความยุติธรรม เลิกเอาเส้นประหลาดประหลาดที่ตัวเองขีดเองเออเองมาอ้าง ถ้าไม่เลิกอ้างก็ไม่ต้องคุย ก๊าซในทะเลก็ปล่อยให้มันนอนอยู่ตรงนั้นแหละ ไทยเรารวย ไทยเรามีเงินซื้อน้ำมันที่อื่น เราไม่รีบ แต่ข้างบ้านน่ะจะอดตายหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> แล้วขอแซะอีกเรื่องเถอะครับ เรื่องไฟไหม้ป่าตามแนวชายแดน ในข่าวบอกว่าท่านสีหศักดิ์ให้หน่วยงานในพื้นที่ชี้แจง แม่มันต้องชี้แจงอะไรกันนักหนาครับ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าควันมันลอยมาจากฝั่งไหน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราสูดกันจนปอดพังเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็มาจากความมักง่ายของข้างบ้านทั้งนั้น เผาไร่ข้าวโพด เผาซังข้าว พอไทยเราบ่นก็ทำหูทวนลม ที่เวลาจะเอาผลประโยชน์เนี่ยพูดไทยชัดแจ๋ว ที่เวลาสร้างความเดือดร้อนเนี่ยฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องขึ้นมาทันที มันน่าน้อยใจไหมล่ะครับ เป็นเพื่อนบ้านประเภทไหนกัน สรุปนะครับพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้คือ ไทยเรากำลังถือไพ่เหนือกว่าในแง่ของความชอบธรรม เรากำลังจะสลัดหลุดจากกับดัก เอ็ม โอ ยู ที่ครอบงำเรามานาน ส่วนข้างบ้านกำลังดิ้นรนวิ่งเต้นหาลูกพี่ วิ่งเต้นหาหลักฐานเก่าคร่ำครึ เพื่อหวังจะมากดดันไทย แต่บอกเลยครับ ยุคนี้ปี สองพันห้า
ห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยตาสว่างกันทั้งประเทศแล้ว ใครที่คิดจะมาขายชาติ ใครที่คิดจะไปเกี้ยเซียกับข้างบ้านเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ระวังตัวไว้ให้ดี ประชาชนเขาจับจ้องอยู่ และใครที่เป็นคนข้างบ้าน แล้วคิดจะมาตีกินสยามเมืองยิ้ม บอกเลยว่า ยิ้มสยาม เวลามันหุบยิ้มแล้วแยกเขี้ยวเนี่ย มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไปถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหน้าเดิมหรือหน้าใหม่ เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ต้องยกเลิกตามที่สัญญาไว้ อย่าให้มีดีลลับ อย่าให้มีเกาะกูดแลกผลประโยชน์ แผ่นดินไทย น้ำทะเลไทย ทรัพยากรไทย ทุกตารางนิ้วคือของคนไทย ไม่ใช่สมบัติผลัดกันชมของนักการเมือง หรือของเพื่อนบ้านขี้โกง ถ้าทำได้ท่านจะเป็นวีรบุรุษ แต่ถ้าท่านพลิกลิ้น ท่านจะกลายเป็นโมฆะบุรุษที่คนไทยสาปแช่งไปชั่วลูกชั่วหลาน ส่วนข้างบ้านถ้าฟังอยู่ ซึ่งก็รู้ว่ามีคนคอยแปลให้ฟัง เลิกนิสัยขี้ฟ้อง เลิกนิสัยขี้เคลม แล้วหันมาพัฒนาตัวเองด้วยฝีมือตัวเองเถอะครับ เวทีโลกเขาไม่ได้โง่ เขามองออกว่าใครคือของจริง ใครคือของก๊อปเกรด A วันนี้ลาไปก่อนด้วยความสะใจ แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ สวัสดีครับ